ลูกค้านี่ก็เนาะกี่โมงกี่ยามเนี่ยที่จะมาสั่งพิซซ่าอีกโอ้จะรีบกลับบ้านเนี่ยไปหาอะไรกินแล้วเนี่ยมันเที่ยงคืนแล้วโอ้ไม่ไปแล้วลาออกแล้วครับอ๋อหยอกหยอกหยอกครับแต่ไม่ได้ตังค์ ครับผมครับตอนนี้ก็อยู่กับผม MrGeminineXD อีกแล้วนะครับผมและในวันนี้นะครับผมจะมาส่งพิซซ่านะครับให้บ้านหลังหนึ่งนะครับที่โอ้โหกว่าจะสั่งนี่ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วว่า เนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย ห้าทุ่ม 59นะครับ บอสบอกว่าไม่ต้องกลับมานะถ้ายังส่งพิซซ่าไม่ได้อ่ะจริงครับผมคงไม่ <laughs> กลับไปหรอกครับถ้าผมยังสั่งยังส่งไม่เสร็จอ่ะ แล้วผมต้องส่งบ้านไหนครับบอสโอ้เปิดเพลงซะรื่นเริงเลย ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บอ สวัสดีครับพิซซ่ามาแล้ว บอสเสียงทีวีหน่อยไหมครับ จุดจุดจุด เออเดี๋ยวไปเอาเงินจากข้างบนบ้านก่อนนะโอ้ได้ครับผมเข้ามาก่อนเลยแล้วก็เอาพิซซ่าวางไว้ตรงนั้นแหละ เอาพิซซ่าไว้บนโต๊ะโอเคโอเค เดี๋ยวลงเอาเงินไปจ่ายให้โอเคโอเค อืม โอเคครับได้ครับตามใจลูกค้าเลยโอ้เปิดประตูให้ด้วยแล้วใครเปิดให้ผมวะเนี่ย ไอ้ดิวไลฟ์อยู่อะครับ <laughs> เบาเสียงหน่อยก็ได้ทีวีเนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้เหรอโอเคครับ
2,000 years later.
ลูกค้าครับลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย อุ๊ย ปิดทีวีได้มันเสียงดังมากเลย เราควรจะยืนรอเขาอยู่ตรงนั้นไหมหรือว่าเราควรไปขึ้นไปตามหาเขาวะ ครับผมไปเลยนะครับ ทำไมมันนานจังนั่นสิครับ สวัสดีครับคุณยัง <laughs> สบายดีอยู่ไหม มันจะแปลกๆแล้วนะ เออ ลูกค้าครับ เราจะไม่ออกไปจากที่นี่ถ้ายังไม่ได้เงินนะครับ ผมกำลังจะขึ้นไปนะถ้าคุณไม่ตอบอ่ะ เอาไม่ตอบครับ เราก็ไม่เอาได้ไหมกลับไปเลยได้ไหม เอาไม่ให้กลับด้วย โอ้ยตังค์ผมก็มีผมจ่ายแทนให้ก็ได้นะ ลูกค้าครับลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ห้องอะไรอ่ะ สวัสดีครับ ยังอยู่ข้างในไหม มีเสียงแปลกๆนะครับ ผมได้ยินเสียงคุณนะ ออกมาจ่ายเงินผมได้แล้ว เอามาเอาเงินมาจะกลับบ้านแล้ว ฮัลโหล จุดๆๆ <laughs> ทำไมไม่ตอบล่ะเฮ้ย โอ้ไม่มีเวลามาทำเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ย ไปแล้ว แล้วเอาพิซซ่ากลับไปด้วยโอเคเป็นทางเลือกที่ดีครับ ไปดีกว่า เงินไม่ให้ก็ไม่ต้องกินพิซซ่าน่ะ โอ้พิซซ่าหาย หายไปไหน เอาลงมาเอาตอนไหนอ่ะ ดิฉันกำลัง โดนแกล้งที่นี่เหรอเนี่ย พอละไปดีกว่าจริงครับ ลาออกจากงานนี้ด้วย ไปครับกลับไปที่รถเลย ไม่ทำแล้วงาน โอ้ดีเกตไม่ต้องเห่าแล้ว เอารถเราเป็นอะไรอ่ะ รถพัง ใครทำรถเราเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย จริงครับ <laughs> รถคันที่ผ่านไป10 รอบแล้วมึงเนี่ย พวกเขาคิดว่าพวกเขากำลังสนุกใช่ไหมเนี่ยทำอย่างนี้กับฉันเนี่ย มันต้องการอะไรจากเราวะ ต้องกลับไปที่บ้านหลังนั้นนะครับ ต้องจัดการต้องสั่งสอนครับได้เลยปะเก่งซะด้วยเราอะ <laughs> เก่งขนาดนี้ไม่น่ามาขับรถส่งพิซซ่านี่ เขาก็ยังคง เปิดทีวีของเขาไว้นะครับ เปิดก็แย่นะครับมืดตื้อๆเลยครับ เฮ้ย คิดว่านี่เป็นเรื่องสนุกหรือไงโอ้โห ออกมาแล้วมาคุยกัน ไม่ดีแล้วมั้งครับเนี่ย มืดตื้อๆอย่างเงี้ย อย่างนี้ไฟยังเปิดอยู่ครับ ปึ๊บ ตอนที่ไฟเปิดเข้าไม่ได้ด้วย แล้วต้องไปไหนอะไปข้างบนเหรอ ออกมาเดี๋ยวนี้ มาจัดการกันให้เสร็จๆ เปิดประตู เปิดสิ โอเคเปิดด้วย มีไฟฉายไหม โอ้เสียงประตูโอ้หันหลังยังทันนะครับ หันหลังกลับยังทันนะครับ ไม่มีใครอยู่ในนี้นั่นสิครับแล้วประตูเปิดได้ไง ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่ามืดตื้อโอเค ออกเถอะ นายเชื่อเราโอ้โอ้ชิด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  ครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหเกมมาส่งพิซซ่าเนี่ยเพิ่งทำกันขนาดนี้ได้เหรออยากกินฟรีก็ขอดีๆก็ได้ไหมเดี๋ยวจ่ายให้ โอ้โหแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่าอาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ไว้เจอกันหลังจากประกาศรางวัลผู้ที่ได้รับเงินเลยนะครับผมก็ เอาไว้เจอกันครับ ผมว่าผมเอาพิซซ่าไปเลี้ยงคนนี้ก่อนนะครับเพราะเขาอยากกินถึงขนาดต้องฆ่าเราเลยเนี่ย <laughs> ไว้เจอกันครับ